ชื่อครูปอนครับ SOL Pilates ครับผมถ้าสอนจริงๆ เราสอนตั้งแต่ทำงานประจำครับผมสอนเป็นงานพาร์ทไทม์ตอนนั้นก็คือจะสอนแบบ contemporary เป็นหลัก แต่ว่าเพิ่งมาเรียนรู้หลักสูตร classical เพิ่มเพื่อที่จะมาสอนที่ SOL Pilates ครับผมเมื่อปีนี้ครับ Pilates เนี่ยหลักๆ เราจะแบ่งเป็น2สายก็คือ contemporary กับ classical นะครับความแตกต่างเนี่ยจะเป็นเรื่องแนวทางในการสอนตัวของ classical เนี่ยเราจะยึดหลักแนวทางในการสอนแบบคุณโจเซฟพิลาทิสผู้ให้กำเนิดพิลาทิสก็คือการไล่เรียงท่าการลำดับการสอนจะมีลำดับการสอนอย่างชัดเจน โดยที่เน้นให้เหมาะสมกับเลเวลหรือว่าระดับความพร้อมของผู้เรียนก็คือจะมีการไต่สอนแบบไต่ระดับครับผม นอกจากเรื่องแนวทางในการสอนของ contemporary กับ classical ที่เป็นลำดับการสอนที่แตกต่างกัน เราจะมีเรื่องของอุปกรณ์ครับผม ซึ่งอุปกรณ์หลักๆเนี่ยเราจะมีคล้ายๆกัน คือมีเครื่อง reformer มี Cadillac มี barrel เหมือนกัน แต่ว่า detail ในอุปกรณ์เนี่ยเรียกว่าถ้าเป็นอุปกรณ์แบบ contemporary จะมีการปรับแต่งตามแต่สถาบันของสถาบัน contemporary ที่สอน ก็คือตำแหน่งของอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆอาจจะมีการวางแตกต่างกันบ้าง นั่นก็ส่งผลต่อท่าฝึกที่ทำให้ท่าฝึกบนอุปกรณ์มีการเพิ่มหรือลดแตกต่างกันในการสอนแบบ Classical และ Contemporary สำหรับใครที่อยากรู้ว่า Classical Pilates มีแนวทางการฝึกยังไง มาเจอกันที่ SOL Pilates ตึก SKYY9 ได้ครับ